บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้มจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
คนมีฝันแล้วก็มันมีฝันฉันอยากเป็นนักล่าฝันนักขึ้นนักฝันออดิชั่นและให้มันเข้ามา เป้าขยันร้องเพลงล่าฝันแล้วพบว่าคนมีฝันนั้นมีเป็นพันออดิชั่นคิวยาวเป็นบ้า
ก็รอรอก็นานจนสนิทกับคนข้างๆฉันก็ดึงดึงดึงฉันก็ดึงดึงดึงให้เขาได้ฟัง
จนมาเจอกรรมการเขาให้ฉันร้องเพลงหนึ่งจะก็ดึงดึงดึงจะก็ดึงดึงดึงให้เขาได้ฟัง
เตรียมเพลงช้าให้ร้องเพลงเร็วเตรียมเพลงเร็วให้ร้องเพลงช้าไม่ก็ตามก็ตามไปออดิชั่นที่ภาคอื่น
ต่อรถทัวร์ขึ้นรถไฟจากเชียงใหม่แล้วก็ไปภูเก็ตหวังว่าคงจะเด็ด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 และโดนใจ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ต้องมีสักปีที่ฉันได้เข้าบ้านมา
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ไปเป็นดาวโดดเด่น
ให้ทุกสายตาจ้องมอ
ไปไขว่คว้าเอามา
ง ให้คนชื่นชมตัวฉั
ไปให้ถึงปลายทาง
น สักวันต้องเป็นของเรา
เป็นคนดังที่อยู่
สักวันต้องมีวันนั้น ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย บอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน แค่ได้มีแฟนจะแชร์ จะไปเป็นดาว
โดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปไขว่คว้า
เอามาดึงใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดดเด่น
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปไขว่คว้าเอามา
ให้คนชื่นชมตัวฉั
ไปให้ถึงปลายทาง
น สักวันต้องเป็นของเรา
เป็นคนดังที่
สักวันต้องมีวันนั้น แค่ได้มีแฟนจะแชร์ แค่ได้มีแฟนจะแชร์
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่เป็นโชว์แรกของพวกเขากันนะคะสำหรับเหล่านักล่าฝันจากบ้าน AF ค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกับงานที่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเขาจะมารวมกันมากถึง 27 คนด้วยกัน แต่วันนี้มากันแค่ 6 คนมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปกตินะคะ เวลา AF ไปไหนแฟนคลับตามกันเกลียวเลย วันนี้ไปดูหน้าดูตากันหน่อยละกันมากันเกลียวด้วยเช่นกันนะคะรีบยกป้ายเลย เดี๋ยวนะ ถามนิดนึงว่าหลบใครหรือเปล่าคะ <laughs> ทำไมจะต้องซุกซ่อนตัวกันแบบนั้น และตัวเล็กมากเลยเนาะก้มหน้ามิดเลยเห็นไม่เห็นเลยเนาะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นแฟนคลับนะคะ ที่ตามมาเชียร์กันนะคะ แล้วก็เป็นไงหายเหนื่อยยังคะ
อ๋อไม่พวกเราไม่เหนื่อยค่ะ เพราะยังเด็กกันอยู่
อ๋อยังเด็กเหรอคะอ๋อยังเด็กนะคะ แต่ว่าดูพอมานั่งเสร็จปุ๊บนี่
โดยเฉพาะพี่พัชชาเนี่ยค่ะเด็กสุด
รู้ว่าตะกี้เรา ร้องสด
อ๋อ จะได้ดูหอบหน่อยนะคะ
ร้องสดใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ค่ะทักทายแฟนๆกันก่อนเลยค่ะเริ่มจากน้องพัชชาค่ะ
สวัสดีค่ะพัชชาค่ะ AF2 ค่ะ
ค่ะ ถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้าย AF4 ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอน AF6 ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับกรีน AF7 ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ เต๋า AF8 ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเฟรม F9 ครับ AF8 ครับ
โอ้โหก็ต้องบอกว่าวันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยจริง ๆ นะคะ แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วสำหรับโชว์ดีๆ แบบนี้จะมีถึง 20 กว่าคน 27 คนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นทำไมไม่เอามาให้หมดเลย 27 คน
โอ้ยไม่มีทุนสร้างเวที
เวทีเราจะดูคับแคบไปเลยอ๋อจะดูแน่นกันไปนะคะเอาล่ะ ทีนี้พูดถึงถามของผลงานแต่ละคนกันก่อนเลยดีกว่านะสงกรานต์ไปเที่ยวไหน
ทำงานค่ะ
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนบ้างไปเที่ยวไหนบ้าง
สงกรานต์สิงอยู่ห้องเลยค่ะ
อ๋อสิงอยู่ห้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูเป็นคนใช่ไหมจ๊ะ
เป็นคนค่ะ
คือก็พักได้พักได้หยุดยาว
ใช่
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวไหนบ้างป้า
ก็ไปเข้าสารกับพี่เต๋าวันที่ 13 ครับก็ไปเล่นน้ำกัน
อ๋อ
แล้วก็วันที่ 15 ผมก็ไปเล่นดนตรีอยู่ขอนแก่นครับกลับบ้านตัวเอง
อ๋อได้กลับบ้านตัวเองเนาะ
ก็ไปทำงานที่เชียงใหม่
อ๋อไปทำงานที่เชียงใหม่นะคะอ่ะแล้วก็มีใครไปไหนอีกไหมคะ
ไปทำงานที่หัวหินมา
อ๋อ ก็แต่ละคนก็จะมีงานมีสิงอยู่คนเดียว
มีสิงอยู่ห้องค่ะ
อ๋อ
เอากินโดนน้ำได้เปล่า
โดนความจริง
ไม่ได้ไม่ได้
ฉีดยาแล้วพี่
ไม่ได้แล้ว
รุ่นนี้โดนปุ๊บสีตก
สีตก
เดี๋ยวจะเห็นว่าลูกทองที่อยู่
แต่ว่าคนตะกี้แต่งหน้าอยู่พี่ช่างแต่งหน้าวันนี้ไปเล่นสงกรานต์มาแน่ๆเลย
ข้างใน
อ๋อเหรอ
เพราะว่าดูเกรียมแดดมา
จริงๆแล้วเป็นคน
แต่จริงไม่ใช่เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะคะสำหรับงานที่จะมีขึ้นนี้นะคะ มีชื่อว่า AF Comedy Awards นั่นเองนะคะ คือมีคำว่า award มา เราก็เลยคิดว่ามันเป็นการประกวด เป็นเวทีการประกวด การคัดเลือกมอบรางวัลหรืออะไรยังไง จริง ๆ แล้วรูปแบบโชว์ครั้งนี้เป็นยังไงเหรอคะ
คือโชว์ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นปีที่ 2 ค่ะถ้าเป็นใครที่เคยได้ดู AF Comedy ปีที่แล้วเนี่ยมีชื่อว่า AF Comedy Show Must Go On คือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะอย่างไรจะต้องโชว์ให้จบ
ใช่
Show Must Go On กันไปค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีเหตุการณ์ที่จำลองมาว่าเรื่องวุ่นวายที่คนดูไม่เคยเห็นหลังเวทีเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็มีอุบิเหตุแล้วแก้ไขปัญหากันยังไงหรืออะไร มันจะเป็นกึ่งละครเวทีกึ่งคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เอามาโชว์ให้คนดูกัน แต่ว่าปีนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นการประกาศรางวัลแทน
ใช่
อ๋อ เป็นประกาศรางวัลแทนนะคะก็คือเป็นโชว์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรามีการเซตขึ้นมา เหมือนกับว่า
ใช่
คุณกำลังดูการประกาศผลรางวัลอยู่
ถูกต้อง
แต่แน่นอนว่าจะมีเพลงมีการแสดงขั้นมีอะไร
ค่ะ
แล้วผลรางวัลนี่เป็นยังไงคะ
โอ้โห
นักแสดงนำชาย นักแสดงนำหญิงนักร้องชายหญิงหรือว่าไง
มีรางวัลเยอะมาก
ใช่รางวัลพิเศษมากค่ะ
มีรางวัลเยอะมากครับผมเพราะว่าคนเข้าชิงเนี่ยมีทั้งหมด 27 คนใช่ไหมครับรางวัลแต่ละคนเนี่ยจะถนัดกัน
ใช่
ความถนัดแต่ละคนหรือว่าความโดดเด่นแต่ละคนมันต่างกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช
นะเพราะ
่
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นรางวัลแต่ละอันเนี่ยเราก็จะมอบขึ้นมาให้แต่ละสาขาที่เรียกได้ว่าใครที่เหมาะสมกับสาขานั้นเนี่ย
อืม
ก็จะได้รางวัลนั้นไป
อ๋อ เอ
ค่ะ
ครับผมซึ่งก่อนที่จะประกาศผลรางวัลมันก็จะมีโชว์ขั้น
อ ค่ะ
นะแล้วก็บางสาขาอย่างนี้อาจจะไม่มีการขึ้นชื่อประกาศบนจอแต่ว่าอาจจะเป็นโชว์ออกมาให้ตัดสินกันไปเลยว่าเฮ้ยใครเหมาะสมกับรางวัลนี้
อ๋อ
ถูกต้อง
หมายความว่าคุณผู้ชมที่นั่งชมอยู่มีส่วนร่วมได้ด้วย
มีส่วนร่วมด้วย
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดเขาตัดสินไปทางนู้นเยอะกว่าทางนี้เยอะกว่าเดี๋ยวเราไม่ผิดคิวไม่อะไรกันเหรอคะหรือว่าเราก็เป็นมุกสนุกสนุก
เอากลับไปแบ่งกันที่บ้าน
เอาละ เอากลับไปแบ่ง
นะ
จริงๆจริงๆรางวัลหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ได้คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
กันเนาะ
ใช
ก็อาจจะแบบ
่
อ๋อ
มีแชร์กันหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องไปดู
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมก็คงจะมีคำถามต่อว่าแล้วที่มาของผลรางวัลมาจากไหนคะ
ค่ะเกิดจากการสร้างสรรค์ของพวกเรา
มันมาจากตัวพวกเรา <laughs> คือแบบว่าอาทิเช่นรางวัลมันจะมีแบบว่ารางวัลเสาหลักของบ้าน
เสาหลักของบ้าน
ฮะ เสาหลักของบ้าน AF
ใช่
ใครได้ล่ะน่า
อาจจะย้อนกลับไปดูในอดีต
จะเก่าแก่นิดนึงนะรางวัลเนี้ย
ว่าคือ ในบ้านเนี่ยใครดูต้นขาเป็นเสาหลักได้
ใครดูเป็นเสาหลักได้
อ๋อเหรอ
มีรากฐานมั่นคง
อ๋อ
คือ มีพื้นฐานทั้งทางด้านกายภาพแล้วก็การอยู่มานาน
เดี๋ยวนะชื่อรางวัลนี้ดูแปลกๆเนาะ
คือ
ดูเป็นปูชนี
ดูแบบ
คือบาง
เนาะ
ดูแปลกๆเนาะ
รางวัลก็เราก็กำลังคิดกันอยู่ว่าบางรางวัลเอ๊ะเราอยากได้ไหม
อ๋อละ
หรือว่ายังไงก็ต้องดูกันอีก
ไม่อยากเข้าชิงไงก็ไม่รู้
อ๋อเรานั่งถามตัวเองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ที
มีชื่อเข้าชิงแต่บางทีไม่อยากมารับ
ใช่
อ๋
อะไรอย่างนั้น
ก็มี
อ
เราว่าเราแน่นอนอะเสาหลักของบ้านเนี่ย
ประมาณนั้น
นะ
โอ้
ไหนดีละ
คือชื่อรางวัลเสาหลักของบ้านจริงๆแล้วคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหลายรางวัลด้วยกันนะคะซึ่งนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะ
ใช่ ค่ะ
เสาหลักของบ้านแล้วมีรางวัลอะไรอีกนะ
อายกตัวอย่าง
ขวัญใจเนาะขวัญใจแฟนคลับอะไรอย่างนี้
ศิลปิน ศิลปินหน้าใหม่ก็มี
อ๋ออันนี้ดูธรรมดานะ
ศิลปินหน้าใหม่ก็มีฮะ
ศิลปินหน้าใหม่
ใช่ครับศิลปินหน้าใหม่
คือไงแล้วให้พี่พัชชา
มีด้วยเหรอคะ
หน้าใหม่นี่
ได้งี้
ไม่ใช่ครับก็หมายถึงว่าจมูกใหม่อะไรเงี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ่ะ
ศิลปินหน้าอ๋อ
ไม่ใช่ศิลปินหน้าใหม่
เดี๋ยวนะ
เราก็คิดว่าวัดจากอายุ
นี่หมายถึงน้องๆ AF8 น้องๆ
อ๋อ
AF8 นี้
เฟรมอาจจะมีหน้าใหม่วันนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อย่างนี้เนี่ยจะต้องมีการเทียบรูป
โอ้ยมันทำลายกันชัดๆ
เห็นกันไปเลยจำกันได้ใช่ไหมคะจำกันได้นะ
ดีใจให้เป็นศิลปินหน้าเดิมนะคะ
เอาหมอสันมาเลยดีกว่าค่ะเอามาจับกันเลยดีกว่า
ศิลปินหน้าใหม่ อ๋อ อ่ะก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้คาดเดายากมากๆสำหรับรางวัลแต่ละรางวัลที่มอบ
ค่ะ
แต่นี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราช่วงหน้าเนาะเราจะมาลง
ค่ะ
detail ลึกไปว่านอกจากไอ้รางวัลเสาหลักของบ้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
รางวัลหน้าใหม่หน้าโมมาใหม่หมดเลย
ค่ะ
มีภาพเปรียบเทียบก่อนและหลังอ่ะแล้วก็จะมีรางวัลอะไรยังไงกันอีกบ้างนะคะและแต่ละคนจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงนะคะเอ๊เราจะได้รางวัลเลยนะ
ค่ะ
นั่นน่ะสิน่ากลัวทีเดียวรางวัลที่แอนจะได้
น่ารักเนาะ
อะไรประมาณ
มีผู้เข้าชิงสูสี
ซานิตั้งไว้แล้วว่ารางวัลแคลเซียมเยอะที่สุด
โอ้ฟันงอก
ฟันใหญ่
และซานิก็มองมาที่แอน คือไม่รู้ประโยคอะไรที่นางพูดขึ้นแต่ก็ต้องไปดูกัน
นะ
อ่ะ เอาละค่ะกลับเข้าสู่บันเทิง 360 องศากันต่อเลยนะคะ วันนี้เรายังอยู่กับศิลปินจากบ้าน AF นั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้ค่ะกำลังจะมีงานประกาศผลสุดฮาขึ้นนะคะ กับรางวัลที่คาดเดาได้ยากเหลือเกิน แต่บางคนก็บอกว่าไม่อยากได้เลย รู้สึกว่าได้รางวัลนี้มาแล้วจะเป็นจุดอับของชีวิตอะไรแบบนี้นะคะอ่ะก็เดี๋ยวว่ากันนะคะสำหรับรางวัลนี้สำหรับการประกวดครั้งนี้มีชื่อว่า AF Comedy Awards นั่นเองนะคะ และเมื่อสักครู่นี้เรามีการพูดคุยกันไปนะ ลง detail กันไปเล็กน้อยถึงรายชื่อของรางวัล น้องเขาเปิดมาบอกว่ารางวัลศิลปินหน้าใหม่ แฟนคลับก็เลยมานั่งจ้องหน้ากัน มานั่งสังเกตกันเลยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วน้องปุยฝ้ายบอกว่าไงนะ คนเราหน้าเปลี่ยนเพราะว่าเรา
ผอมลงค่ะ
ดูแล้วผอมไหมคะ
โอ๊ยทำไมต้องพูดอย่างนี้ด้วย
ดูแล้วผอมไหมคะ
ลง
ผอม
เห็นไหมคะผอมจริงค่ะ
น่ารักเอออ๋อเพราะดัดฟันด้วย
ดัดฟันดัดนิสัย
อ๋อดัดนิสัยด้วย
ฮะ
อ๋อเหรอ
ดัดนิสัยไม่เกี่ยวนะ
โอเคไม่เกี่ยว
ดัดฟันดัดนิสัย
ค่ะ
แล้วไอ้รางวัลที่เขาบอกว่าแคลเซียมเยอะนี่คิดว่าใครได้คะ
พี่ก็อย่าไปลงลึกหนูว่าพี่ก็อย่าลงลึก
อ๋ออย่าลงลึกใช่ไหมคะ
เรามีรางวัลอีกเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นรางวัลสเต็ปเทพเต้นเก่งที่สุด
อ๋อแบบสเต็ปเทพด้วยเหรอ
ใช่
ใครแบบเต้นเก่งสุดอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วรางวัลนี้มีใครเข้าชิงเยอะไหมสเต็ปเทพเนี่ย
เยอะค่ะ
ก็เยอะ
มีใครบ้างประมาณ
เพราะว่าแบบว่า AF เนี่ยก็อย่างเฟรมนี่โอ้โหเท้าไฟมาก
ไฟไหม้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนรู้จักน้องเขาหรือเปล่าเนี่ย มาทำรายการด้วยรู้จักน้องเขาหรือยัง
น้องคือใครคะ
อ๋อว้ายเท้าไฟมากเลยจริงๆนะคะอ่ะนอกจากนี้แล้วยังมีรางวัลอื่นๆอีกไหมคะ ที่พอจะพูดคุยกันตรงนี้ได้เป็นน้ำจิ้ม
นี่ไม่ได้มีแค่รางวัลให้นักล่าฝันอย่างเดียวนะคะ มีรางวัลให้แฟนคลับด้วย
ใช่
อ๋อมีรางวัลให้แฟนคลับด้วยเหรอ
ใช่
อันนี้เป็นการให้เข้ามาประกวดกันจริงๆค่ะ
เออ
ป้ายไฟดีเด่น
เนี่ยนับเม็ดกันเลยค่ะ นับเม็ดกันเลย
จะดีเหรอ
อ๋อจริงเหรอคือประกวดป้ายไฟดีเด่น
ใช่
ก็คือเป็นผลงานการสร้างสรรค์ของน้องๆเขาเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วที่ผ่านมามีวันนี้มีเอามากี่คนคะเนี่ย
นี่เห็นของ
คนเดียว
เฟรม
ป้ายหนูเอง
ตัวอย่าง
อ๋อ เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะคะ
ป้ายเราเอง
ชอบมากเลยใช่ไหมคะ ชอบมาก
น้องเขาเป็น
วันนั้นต้องไปดูนะ เออ ไม่พลาดเลยใช่ไหมคะ
เอ๊ะเฟรมสะกดจิตน้องเข้ามาหรือเปล่า
น้องเขา
น้องแบบ
เออ
สะกดจิตเหรอ
สะกดจิตมาค่ะ
อ่ะก็ต้องบอกว่าแหมแค่คุยกันวันนี้นะคะ ก็สนุกสนานแล้วเชื่อได้ว่าวันนั้นเนี่ยจะสนุกสนานมากยิ่งขึ้น งานนี้จะมีความยาวเท่าไหร่คะการแสดงอยู่ที่
ประมาณ 12 ชั่วโมงกว่า
โอ้ย
ไม่เราก็
ประมาณ3ป่ะ2 ถึง 3 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ2ถึง3ชั่วโมงนะคะสำหรับโชว์ครั้งนี้นะคะ
ใช่
แต่รับประกันได้ว่าได้กันเต็มอิ่มแน่นอนเลย
ใช่ค่ะ
ส่วนในเรื่องของเพลงล่ะ เพลงจะมีเพลงไหนอะไรยังไงกันบ้างคะ
เราก็ยังไม่ทิ้งการร้องเพลงหรือว่าโชว์ต่างๆ โชว์ดีๆ ที่เราเตรียมไปนี่นะคะ ก็จะลิงก์กับเรื่องราวที่เราจะมาโยงเข้ากับ award ของเรา
ใช่
แต่ก็แต่ละโชว์เราก็ไม่ใช่มาแบบร้องแล้วก็เข้าอย่างนี้ เราก็จะมีโชว์เด็ดๆ ที่จะไปเผยในวันนั้นด้วย
อ๋อ ค่ะ โชว์เด็ดๆแต่
เด็ด
คือใครเคยมีชื่อเสียงในด้านไหนวันนั้นน่ะจะกลับมา
ก็จะกลับมา
ใครเคย
ชื่อเสียง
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 อย่างเช่นสมมติพี่พัชชาพ่นไฟแซ่บเวอร์อย่างนี้พี่พัชชาก็จะจัดเต็มวันนั้น
เต็มก็จะมาแซ่บเวอร์กันแบบ
แซ่บเวอร์เลยค่ะ
หรือว่าใครที่แบบว่าเต้นเก่งอย่างเฟรมอย่างตะกี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
จะดีเหรอ
วันนั้นเฟรมจะมาอย่างฮิต street boy
มาแบบ
แล้วเราล่ะเราจะมาแบบไหน
แล้วพี่กินเหรอครับ
กินก็พ่นไฟ
พี่ก็ไม่คือกินอ่ะ
กินพ่นไฟ
ไม่คือ
กินเกียมแล้วเกียมแล้ว
คือกินจะเด่นในเรื่องของว่าไม่ค่อยมีความสามารถ แต่ว่าคนก็จะบอกว่านี่ใช้หน้าเข้าอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนั้นเราจะไม่ทำอะไรนอกจากไปนั่งเฉยๆแล้วก็ให้กล้องซูมนะอ่ะเนี่ยซูมสิซูม
ซียูหน้าซียูหน้า
ดูนะคะว่า
ดูนี่ดูนี่
เพราะว่า
คืออะไรอ่ะ
โอ้โห
ใช่เหรอ
แกก็กล้าเนาะ
กินไม่ได้กล้ามเด็กมันยื่นเข้าหน้าเข้ามาเอง
อ๋อเด็กมัน
ไม่น้องเขาอยากดูเด่นขึ้นไง
มันไม่ อ๋อ
แก
เขาต้องเข้าไง
ที่แกพูดนำขึ้นมา
ใช่
อ๋ออ่ะทีนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่มีแค่น้องๆจาก AF เท่านั้นใช่ไหมคะพิธีกรนี่ก็แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์ค่ะ
ใครคะ
พี่เอก
พี่เอก
แล้วก็พี่
พี่เหมียวประวันรัตน์
ค่ะ
แล้วก็ผู้กำกับของเราก็ยังเหมือนเดิมคือพี่สังค่ะ
อ๋อเขาคงปวดหัวเนาะ
พี่เขาเต็มใจนะพอเขารู้จะได้ทำงานกับน้องเอฟแบบโอ้น้องเอฟอีกแล้วดีใจดีใจ
หน้าตาดูเขาตื่นเต้นขึ้นมาเลย
ดีใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอโดยเฉพาะเขารู้ว่าเขาทำงานกับกีนใช่ไหม
ใช่พี่เขาดีใจมากเขาเลือกกินแล้วนะอยากได้กิน เพราะว่าแบบโชว์จะได้ดูดีขึ้น
อ๋อเหรอเพราะว่าอะไรเพราะกินอะไรกินแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
ฮะไม่เพราะว่าโชว์เราจะต้องมีทั้งแสงและเงา
ดีไว้รักตัวเอง
อย่างกินกับเต๋าอย่างนี้ ก็ไม่ต้องสงสัยกินนะแสงเต๋าว่าเงา
นี่
ใช่
พี่คะขอไฟทางมุมซ้ายอีกนิดนึง
บางทีเราก็สงสารกินนะ ก็เข้าใจว่ามันเป็นปมด้อย
ต้องกลบตลอดพี่ป้าเราต้อง
พี่รักกินนะ
อ่ะคงจะได้อีกรางวัลหนึ่งเนาะเป็นรางวัลที่แบบเป็นเงาที่สุดในงานเลยนะป่ะ อ่ะต้องมาลุ้นกันต่อไปนะคะ ทีนี้อยากจะให้พูดอะไรกับแฟนๆหน่อยค่ะ เกี่ยวกับการโชว์ครั้งนี้อยากเชิญชวนให้ไปชมกันใครจะพูด
ยังไม่พูดบ้างคะ
อ่ะใครยังไม่พูดบ้างอ่ะผมพูด เมื่อกี้ผมแค่ insert น้องน้องยื่นหน้ามาเฉยๆใช่ไหมฮะอ่ะ
ใช่ครับ
ยื่นให้เห็นอีกทีอ่ะ
ครับ
ชัดไหม
ผมกระดกเลยนะ
ชัดเนาะนี่แต่งหน้าแล้วเหรอ
พี่ก้อยต้องการจะบอกว่า
เห็นไหมพี่ก้อยเริ่มเข้า
ไปต่อไม่ถูกตายขอเชิญพี่ก้อยขึ้นคอนเสิร์ต เต๋าจะซับหน้าให้พี่เต๋าเก็บขยะขึ้นมาซับหน้าให้พี่
คุณผู้ชมเขาน่ารักเนาะเขาแบบ
เดี๋ยวฝากแฟนๆดีกว่า
เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเชิญค่ะ
โอเคก็งานจะมีในวันที่ 12 นะครับเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปที่ธันเดอร์โดมนะครับเมืองทองธานี
ค่ะ
มีรอบเดียวเท่านั้นนะครับ ผมต้องไปดูกันให้ได้นะฮะ
ค่ะ เออ
ใช่แล้วครับผม แล้วก็ป้ายไฟด้วยที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ส่งประกวดได้แล้วตั้งแต่วันไหน
วันนี้
วันนี้เลยนะครับ
เมษา
ถ่ายภาพนิ่งมาหรือเป็นคลิปวิดีโอมาก็ได้ครับ ส่งมาที่
ส่งคลิปให้ถูกนะ
AF Comedy Award
เต๋า
@gmail.com
ทานอ่อนหรือเปล่าลูก
ให้มี energy
พี่รู้สึกว่าฐานอ่อนไปหน่อย
อย่ายอมหนึ่งสองสามส่งมาได้ที่
ส่งมาได้ที่นะครับ AF Comedy Award นะครับผม @gmail.com นะครับผมส่งกันมาเยอะๆนะครับ ถ้าใครชนะเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ขึ้นไปบนเวทีกับเราได้นะฮะนะฮะผมรีบส่งมานะครับ
แสดงว่าเขาต้องเจอแรงกระตุ้นเนาะ
ใช่
ผมอยู่ข้างพี่กินแล้วผมมองงอะไรเงี้ย
เป็นแรงกระตุ้นที่ดีมากเลย
ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้สึกอย่างนั้นกันไม่ค่อยมีใครอยากอยู่
เอาไปเรื่องต่อไป
เพราะสมองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ใครที่อยากจะจับจองที่นั่งจองบัตรได้ที่ไหนยังไงคะ อีกครั้งหนึ่ง
www.v
บ้านไก่บ้านไก่บ้านไก่
เอาใหม่นะครับเอาใหม่
เทคนิคของการพูดภาษาอังกฤษต้องพูดเร็ว
เขาต้องพูดให้ชื่อกัน
อย่าให้ผมพูดช้าครับ เดี๋ยวมันจะไปขอนแก่นครับ ก็ www. v-booking.com ครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาได้ที่ 029009999 กด 4 ครับผม
ฟรีครับ
ค่ะ และคิดว่าแน่นอนที่สุดเลย คุณผู้ชมจะได้อะไรจากการไปชมครั้งนี้ค่ะ
อย่างแรกเลยคือความฮาแล้วก็ขำท้องขดท้องแข็งกลับบ้านนั่นคือความสุขค่ะ
นี่เรารับประกันเขาแล้วนะ
รับประกันมาก เอากรีนเป็นประกันเลย
ใช่ถ้าสมมติว่า
ถ้าเกิดไม่หายถีบยอดหน้ากิน
เขาบอกขอถีบก่อน
ขอมัดจำได้ไหม
ขอมัดจำ
ความสนุกของปีที่แล้วก็ยังแบบเลี่ยราดไปถึงปีนี้
เลี่ยราดเหรอ
ใช่เลี่ยราดไม่คือปีที่แล้วมันยังรู้สึกว่ายังไม่สุดไงก็เลยต้องมีปีนี้แล้วก็จะแบบว่ายิ่งมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องไปดูกัน
ไม่ อย่างนั้นก็กรีนนะคะ ไปที่กรีนเลยนะคะ ถ้าไม่เป็นอย่างที่รับประกันไว้ ทีนี้แฟนคลับหลายคนถามถึงผลงานของเต๋ามา
ครับผม
ค่ะผลงานค่ะ
ผลงานล่าสุดนะครับก็มี
ค่ะ
MV ครับ เพราะเธอคนเดียวครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำหนัง Coffee Prince เมืองไทยอยู่ครับ
โอ้
เวอร์ชันไทยไม่ใช่เมืองไทย
เหรอ
เวอร์ชันไทย
โอ้โหหล่อมาก
ไม่แล้วเราจะได้เห็นเมื่อไหร่จะได้ดูกันแบบยังไงอะไร
กลางปีนี้ครับผมเดือนมิถุนายนครับ
โอ้โห
ใช่ครับ อันนี้ MV ผมนะ
นี่อะไรกันเนี่ย
เสื้อคอนเซ็ปต์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
หรอ
กางเกงที่สั่งตัดพิเศษ
โอ้โหเต๋าใช้ได้เลย
พี่แปลกใจมากๆเลยอ่ะทีมงานปกติเขาจะเขียนแต่คำถามใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะส่งให้เราว่าเราลืมประเด็นไหน แต่นี่ทีมงานเขียนว่าอะไรป่ะหล่อมากคืออะไรเนี่ย
ทีมงาน
อะไรเนี่ยพี่ไม่เข้าใจเลย
กรีนค่ะ
อ๋อเขาชมกรีนเนาะ
ดูสิตรงไหนที่เรียกว่าหล่อ
ดำก็ด
ก็เย
ำเออฟันก็เหยิน
อย่าลง detail ได้ไหม
เงียบไป
เอออย่าลง detail นะคะ
เอาเงี้ยดีกว่าเงี้ยดีกว่า
น้องแอนทำไมเงียบๆไปจ๊ะ
ค่ะยังอยู่ค่ะพี่ก้อย
แอนพูดไม่ถนัดค่ะพอดีฟันคับปาก พี่ไป พี่ขอโทษ
คือเรารักกันมาตลอด
ค่ะพี่ขอโทษ
แล้วเราก็จะยังรักกันตลอดไปใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะรักกันรักกันนะคะเอาละค่ะสำหรับโชว์ครั้งนี้นะคะ มีชื่อว่า AF Comedy Awards นะคะ เท่าที่พูดคุยกันมาใน 2 เบรกนี้ เชื่อได้ว่าคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะคะว่าสนุกสนานแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นในวันงานนะคะ ก็ไปชมกันได้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ งานจะมีขึ้นรอบเดียวเท่านั้นนะคะ ในวันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคมนี้ที่ Thunder Dome
12 ค่ะ
ขออภัยข้อมูลผิด 12 พฤษภาคมนี้ 12 พฤษภาคมนี้นะคะ ที่ Thunder Dome เมืองทองธานีค่ะ มีรอบเดียวเท่านั้นอ่ะซื้อบัตรอีกครั้งได้ที่
www. เดี๋ยวให้เฟรมให้เฟรม
เมื่อกี้เขากระตุกซื้อบัตรได้ อย่างนี้เลยจริง
เราต้องให้เขาเราต้องให้เขาเราให้
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
World Wide Web
เอาเวอร์ชันเมื่อกี้
www.v-booking.com ครับผม หรือโทร 029000 เอ้ย 029009999 กด 4 ครับผม
เอาละค่ะ ก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขแล้วกันนะคะ กับโชว์ดีๆ แบบนี้นะคะ เพราะว่ากรีนเขาเอาใบหน้าของเขาเป็นประกัน เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องๆมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ